อ่ะก็กราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเวเกอร์ตัวที่ผมพยายามจะทำเป็น Road to เอ่อจุติร้อยนะ ก็ตอนนี้ก็จุติที่เท่าไหร่แล้วผมก็จำไม่ได้นะ เดี๋ยวผมค่อยไปดูอีกทีเขาพยายามจะจุกเด็กนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดักตรงนี้ก่อนแล้วกัน เขาจะกระโดดหน้าต่างออกมานะ ถ้าเป็นโอเค อุ้ยโอ้โห <laughs> มือมือสะบัดอ่ะเมาส์กระตุก <laughs> เมาส์กระตุก เฮ้ยนายจะพับทุกแผ่นไม่ได้นะ เฮ้ยนาย นายพับทุกแผ่นไม่ได้จริงๆนะ คือนายจะให้เราไม่โชว์ skill เลยเหรอ โอเคได้ใช้แล้วครับ อุ้ย มัน fake แท็กซี่ มันโอ้โห มันสะบัดจังหวะสุดท้ายไม่มองหลังสะบัดหลบด้วย เฮ้ยพับอีกแล้วตาม step อ้าวไม่พับ อย่างนี้ได้โชว์แล้วครับ อย่างนี้ต้องดูเหลี่ยมเขาก่อนครับ โอ้โห ถ้าเขายืนแบบนี้ผมเทคไม่ได้นะ ผมต้อง diff เอาอะ โอเค น่าโดนอยู่ ตามนั้นคือจอบ ล่าสุดเขาปั่นเครื่องตรงนี้นะครับ เฮ้ยผมเห็นหัวนะ ผมแกล้งกระทืบก่อน มีสปรินต์เหรอ โอ้ย skill รีไม่ทัน เอ้าแล้วไม่เข้าไม้ เอ้าแล้วพับอะไรเนี่ย what <laughs> จูอะไรเนี่ย ทำอะไร ทำอะไร อ่ะเรียบร้อยดีอย่างเงี้ย ยก skill ขู่มา ไม่กล้าวิ่งมาแล้ว อื้อหือโดนกระแทกไปก่อน อุ้ย <laughs> เหมือนจะเนียนนะ อุ้ย อุ้ย มันไม่ได้วิ่งเข้าไม้เหรอ แล้วก็ยังไง โอ้โห วิ่ง วิ่งแบบ วิ่งโคตรโลก ทำไมวิ่งโลกจังอะฮะ <laughs> มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง นี่ไง แล้วก็เทคไปที ไม่โดดเข้าบ้านใหญ่ด้วยวะ ยังไง เล่นไม้นี้แหย่งแล้วหรือเปล่า เฮ้ย จะเอาอีกเหรอ ไม่เข็ด ไม่ดาบ ไม่จำ อ่ะได้ได้ รอแป๊บหนึ่ง ก็ยังเทคไม่ได้อยู่ดี เขายืนหลังรถอะ มันเหลี่ยมมันดีอะ พับเลย <laughs> แหย่งแล้ว ไอ้ตรงนี้คือแหย่ง <laughs> ยังไง ไม้ข้างหน้าเหรอ อ่ะ อุ้ย โอ้โห ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้หรือเปล่า มันน่าจะติดไอ้แง่งกลวยเนี่ย ไม้ข้างหน้า อุ้ย ไม่โดน อ่ะ ยืนรอด้วย ตามสเต็ป เฮ้ย ตรงนี้ผมทำได้นะ มันจะสไลด์เข้าไม้อะ เดี๋ยวรอ skill มาก่อน มันจะเป็นแบบว่าฮึบเข้า อุ้ย โอ้โห โดนพับไม้เฉย สะบัดเมาส์ไม่ทัน ถ้าผมสะบัดเมาส์ทันมันจะจับตัวไปเลย โดด เรียบร้อย นี่ไง แล้วก็เหวี่ยงไป โอ้โดนด้วย อุ้ย เดี๋ยวเขาหายเจ็บได้ไงอะ ฮะ what อ๋อ ตบเข็มมาเหรอ ตบตอนไหนอะ นี่ไงตบ เข็ม
Do you actually think you could defeat
มีกี่ ชีวิตก็ไม่พอ เฮ้ยมีคนฉีดสเปรย์นะ ผมได้ยินคนฉีดสเปรย์ แต่ผมเจอคนที่เครื่องว่ะ ผมเอาคนที่เครื่องก่อนแล้วกัน ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วไม่ใช่หรอ ยืนรอ ฮะ คือ <laughs> ยังไง คือยังไง อ๋อ สปิน อ๋อ มี skill charge เดียวไม่ทันครับ ยกมือเร็วไปหน่อย ยังไง ฮึบ อ่าฮ่า อ่าแล้วโดด ตามนั้นคือจบ ถ้าผมไม่ใจร้อนก็ไม่น่าพลาดนะครับ add-on มันดี add-on นี้โคตรสะใจเลยครับทุกคน คือมัน <laughs> มันพาเซอร์ไปไกลมากอ่ะ โคตรดีอะ ผมโคตรชอบ add-on เนี้ย ผมเคยไปทำการทดลองกับ add-on นี้นะ ในแบบว่าในห้องสร้างอ่ะ แล้วผมแบบไปลองเหวี่ยง bot เล่นดูอ่ะ ผมไม่แบบว่าลากลากแบบไกลมากแบบสะใจอ่ะ แล้วมันโยนมันโยนไกลมากเลยแบบไกลอ่ะ โคตรไกล แต่อย่างนั้นอย่างนี้เลย ไอ้นี่น่าจะกระโดดหน้าต่าง แล้วยกหลอกไง คิดว่านี่จะเฟกหน้าต่างเรียนมาก่อนไง จะไม่โชว์อะไรโง่ๆให้ทุกคนเห็นครับ <laughs> เสียงร้องมันดังนะครับ รู้ตำแหน่งละ ยก skill รอเลย อุ้ยไม่ทันครับ โอ้อย่างนี้ผมต้องโชว์เทคนิคที่ผมร่ำเรียนมาฮะ นี่เลย <laughs> นี่แหละครับเทคนิคที่ผมร่ำเรียนมา ใช้ได้ทุกหน้าต่างของด่านนี้เลยนะ คือเอาจริงๆก็ใช้ได้ทุกหน้าต่างกับที่มันเป็น มันก็สูงหน่อยๆอ่ะ ไม่ได้สูงมาก โอ้โห ไม่ทันเฉยเลยวะ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเอาด่านนี้มา เพราะผมอยากจะโชว์เทคนิคลับนี้ อันนี้น่าจะโดดจริงแล้วครับ นึกว่าจะแบบกลัวเราดักก็เลยวิ่งไปทางซ้าย อะไรคือโดนใจวิ่งมาทางขวา เฮ้ย ไม่ยอมให้ใช้ skill อ่ะ งั้นก็ตีก็ได้นะ อืม ก็ไม่มีอีโก้มากพอหรอก นี่เนี่ยตีไปเลยแล้วกัน คือเทคนิคที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ย คือถามว่ามันมีประโยชน์ยังไง เอาไว้หลอกเสียงได้ ถ้าในมุมที่ผมคิดนะ แต่ก็ ก็จริงๆมันก็ดูไร้ประโยชน์อ่ะ มันข้ามหน้าต่างไม่ได้จริงอ่ะ น่าจะโดนแน่นี่ เฮ้ย วิ่งออกลายนอก เป็นคนระมัดระวังตัว เอ้ย มุมนี้ผมเรียนมา มุมนี้ผมเรียนมา อืม เขาไม่ได้วิ่งเข้าเหลี่ยมนู้นนะดิ เอาไม่พับ โดนไปก่อน ถ้าเขาวิ่งตรงเนี้ยน่าจะโดนผมนะ โอเค ยังอยู่ครับ เดี๋ยวนี่ผมจะโชว์ รอ skill แป๊บนึงนะฮะ อันนี้ผมเรียนมา rebound ได้ เป็นไง อุ้ย โอ้โห มันรอพับไป <laughs> ไม่เหมือนที่คิดไว้ ผมนึกว่าเขาจะวิ่งวน แล้วพับเลย หลอก หลอกแล้วหลอกอีกนี่ อุ้ย ตายยาก ไม่ได้มาทางนี้หรอ อ๋อ หลอกมุมมองแล้วก็ฉีกเลยวัดใจ โอเค ใช้ skill เดินทางก่อนแล้วกัน skill มาไวๆ เข้าบ้าน น่าจะกระโดดหน้าต่างหลังนะ ผม <coughs> หลอกเสียงไปทีนึง ก็ไม่รู้ว่าทำไปทำไมเหมือนกันในเมื่อเติมกระโดดหน้าต่างหลัง <laughs> เห็นว่า ว่าจะหลอกเสียงซะหน่อย ไม่น่าได้ยินเสียงแบบว่ากั้นหน้าต่างมั้ง อุ๊ย พับเลยเหรอ ถึงไหมอ่ะ โอ้โห รอบมันไม่น่าถึงปะ มันติดจักรยานด้วยดิเนี่ย ถ้าไม่ติดผมน่าจะทันอยู่นะ อันแน่ ยังไง เอ้ย วัดใจ อื้อหือ อุ๊ย โอ้โห ดูดิ เชี่ยโคตรสะใจอ่ะ โอ้โห สะใจจะจัด <laughs> เห็นข้ามหลังไวๆนะ อันนี้เหมือนจะเนียนนะ เหมือนจะเนียนนะ skill อ่ะ มันมีไว้เดินทาง โอ้โห เปิดมุมมาไม่เจออะไรเลย อันนี้ <laughs> อันนี้เหมือนจะไม่เนียนนะ <laughs> อันนี้ไม่เนียนละ เสื้อแดงจ๋าซะขนาดนั้น ตีกับใช้ skill เอาอะไรดี ตีแล้วกัน กระทืบเครื่อง เอ้ย กระทืบไม้ก่อนแล้วกัน ไม่ได้ยินเสียงเครื่อง โอเค ช่วยแล้วนะครับ ผมกลับไปเลยแล้วกัน เพราะว่าไม่เจอใคร อ่า ไล่เป็นคนใหม่แล้วกัน ปล่อยคนนั้นไปฉีดสเปรย์ก่อน น่าจะโดน นี่ กระแทกกำแพงไปก่อน ความจริงผมอยากใช้ skill ตรงๆนะ เพราะว่ามันจะไกลมาก ด้วยแบบ add-on ที่ผมเอามา โดดแล้วก็จะออกข้ามหน้าต่างหลังนะครับ ก็เดี๋ยวเดินดักเหมือนเดิม แล้วก็ข้ามมาไง ยก skill รอ หุย หุย เดี๋ยว <laughs> มันรู้เยอะอ่ะ ไอ้ตัวนี้มันรู้เยอะอ่ะ มันใช่คนแรกที่โดนปะ จำไม่ได้แล้ว แต่มันรู้เยอะ ไม่ชอบใจเลย โอ้โห จังหวะดิฟ สุดเลยว่ะ จังหวะเนี้ยสุดๆเลยว่ะ เอ้า ถอนเสาเหรอ ได้ดี ได้ดี ไม่ติดอยู่แล้ว นี่ไง ถอนเสาเหรอ เดี๋ยวพามาแขวนเสานี้ด้วย เรียบร้อยไง เรียบร้อยไง น่าจะยังไม่ขึ้นมั้ง เออ เสาไกลก็พอไหวอยู่ แต่คนนั้นผมอยู่ มัน เขาอยู่ใกล้เสานะ ผมว่าน่าจะ เสาเกิดก็น่าจะโดนแขวนอยู่ดีแหละ นี่เนี่ย ถอนเสา เอาแล้วตายแล้วด้วย <laughs> ตายแล้วยังมาถอนเสาอีก อีกคนนึงน่าจะปั่นนะครับ ผมใช้ขออนุญาตใช้เซนเกมนะ เพราะว่าผมไม่เห็นเขามาแตะ แตะคนน่ะ คนที่ล้ม ขออนุญาตหลอกเสียงไปทีนึง นี่ครับ ถ้าเขาได้ยินเสียงผมกั้นหน้าต่าง เขาจะต้องเดินออกลายนี้ฮะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงคนเจ็บ อ่าเป็นไงเป็นไปตามที่คิด ถือว่าได้ใช้อยู่นะ เทคนิคการหลอกเสียง นี่ แล้วก็กระแทกไปทีโหโคตรสะใจเลย อีกคนนึงเขาคานไปไหนแล้วอะ เขาล้มตรงใกล้เสานะล่าสุด อ๋อ น่าจะหลุดนะอย่างนี้ ผมพยายามอุ้มไปที่โล่งๆแล้วกัน เออ ผมก็อยากลองใช้ add-on นี้นะ เดี๋ยวจะลองใช้ให้แบบว่าน้องๆเพื่อนๆได้ดู ดูว่าแบบว่ามันแบบ มันสะใจแค่ไหนเวลามันสไลด์แล้ว โอ้โหถ้าผ่านช่องช่วยเหรอ เออ งั้นก็ไม่ได้ใช้แล้ว ผมจบเกมดีกว่า <laughs> โอเคครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หากใครชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ สวัสดีครับผม